สวัสดีครับผมน้องชื่ออะไรครับผมวันนี้พี่อยากจะมารู้จักน้องหน่อยเห็นว่าน้องอยู่ enter to start ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอมครับ ก็ ปัจจุบันผมเรียนปี 4 อยู่ที่ BBA จุฬา
โอ้น้องโอมครับผมการที่มาทำงานที่ enter to start เนะครับผมไปเจอยังไงอะครับผม
เริ่มแรกคือ ผมสนใจ AirDrop ครับ แล้วก็เห็นช่อง Enter to Start ทำคลิป สัมภาษณ์คุณชมเกี่ยวกับ AirDrop ว่าทำไมไม่ควรทำ AirDrop ผมก็เลยดูแล้วก็ติดตามเรื่อยมาจนกระทั่งเห็นว่าเขารับเด็กฝึกงานแล้วก็ จัดเวิร์กช็อป AirDrop อะไรแบบนี้ผมก็มาเข้าร่วม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่ก็ค่อนข้างใกล้บ้านผมด้วย ก็เลย สมัครฝึกงานที่นี่ครับ
อ๋อฝึกงานมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเอ่ยนานหรือยัง
ประมาณเดือนหนึ่งครับ แต่ว่า ประมาณครึ่งเดือนแรกผมทำตอนปิดเทอมก็ จะมาทำได้ทำงานเยอะหน่อย แต่ว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เปิดเทอมแล้วก็มีติดหวัดมาด้วยก็เลยขาดหายไปบ้าง
อืมเอ้ยเรามาทำงานที่ enter to start เนี่ยเราได้อะไรบ้างแบบบอกเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้ครับอย่างแรกก็คือ พี่แวมแม็กเขาก็มาสอนอบรมเกี่ยวกับแบบประวัติคริปโตแล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวในการลงทุนของเขาประสบการณ์การล่า AirDrop แนวคิดอะไรพวกนี้แล้วก็นอกจากนี้ก็ได้ รู้จักพี่ๆหลายคนที่เก่งๆทั้งเช่นที่นี่ก็มีพี่น็อตอะไรแบบนี้ แล้วก็เขาก็พาผมไปที่งาน Crypto Mine พาผมไปรู้จักกับคนที่ Crypto Mine รวมถึง ผมโดยเฉพาะเพื่อนผมคนหนึ่งที่ได้รู้จักที่ Crypto Mine ก็คือ เหลินซึ่งก็อายุเท่ากันแล้วก็ ลงทุนคริปโตไฟแรงคล้ายๆกันอะไรแบบนี้ ก็ได้รู้จักหลายคนครับ
สุดท้ายแล้วที่เราจะคุยกันเนี่ยคือแนะนำสำหรับน้องๆที่อยากมาฝึกงานที่นี่หน่อยว่าต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้าง
เตรียมพร้อมอะไร ก็จะต้องค่อนข้างที่จะ flexible แบบ เพราะว่างานที่นี่มันเป็นแบบสตาร์ทอัพมันแบบ อาจจะแบบ ทำหลายอย่างมันยังไม่ตายตัวมันต้องปรับตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ ควรจะทำได้หลายอย่างแล้วก็ กล้าลองที่จะทำอะไรใหม่ๆเพราะว่า หลายๆอย่าง มัน เขาอยากจะผลักดันให้เราเติบโตอะไรแบบนี้
ขอบคุณมากครับน้องโอมครับว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันเพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันไปฮะเรามาฝากอะไรสักนิดหน่อยครับผม น้อง
ก็ ขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง Enter to Start นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ผมก็ทำโซเชียลมีเดียส่วนตัวทั้ง YouTube และ TikTok แล้วก็กำลังจะเริ่มทำ Twitter เกี่ยวกับคริปโตนะครับ ชื่อ Ohmprovement ครับ
โอเคจ้า